ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ PlayTeam กันอีกครั้งกับเซิร์ฟเวอร์โคโลฟรีเรามาถ่ายอัดกันเล่นๆสนุกๆแล้วกัน เอ่อ แนะนำตัวก่อนเลยใคร
นะผมฝากอะไรครับสวัสดีครับผมเพชรนะครับ
ใครพูดไม่พูดไม่พูดไม่ไม่ได้พิมพ์ครับ พูดไม่ไม่ได้พิมพ์ พิมพ์เอาแล้วกัน
พูดไม่ไม่ได้ยินนะครับ
ครับผม มันมันจะรู้สึกว่ามันรำคาญมากกว่าแต่กระตุกมากตอนนี้ อ๋อตอนเล็กนี้มันจะ ขออภัยโอเค
สวัสดีครับ ผมเพชรนะครับผมมาจาก เค ซี Channel
ครับผม
ยังไม่ได้เอาอะไรลงคลิปนะครับ ก็ทุกคนแล้ว
ขอหน้าจอเล็กเพราะว่ามันไม่แหลกนะ ก็แนะนำตัวกันเสร็จหรือยัง ชื่อแช็คนะครับนี่ X อ้าวเฮ้ยทำไมมัน Z เลยอ่ะ เออแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งอ่ะเออ
ครับ
คนคนใหม่ครับผมที่อยู่ในโอ้ยโอ้ยกาลิน่าโอ้ยมึงจะตีทำไมแล้วส่วน F เอฟ จี ที คงจะมีคนรู้จักเยอะแยะ เพราะเออชื่ออะไรวะเออจำไม่ได้วะเออชื่อกรุ๊ปเออโอเคชื่อกรุ๊ปเออเพิ่งไปดูใน Facebook ตะกี้แต่ไม่ได้ตัดต่อภาพหรอก ปาไปกันเลย โอเคไปเลยกัน
ตัดไม้นะ
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ผมไม่มีเฮียอะไรเลยผมก็เจอได้อันนี้มาอันหนึ่งอ่ะ แต่ผมเป็น โอ พี นะครับไม่แต่ ผมเป็นแต่เปลี่ยนอ๋อ
ยับยับ
ไม่เป็นไร
ยับ ยับ ยับ
ครับ
ยับ
ว่าไงครับ
เอ่อตัวเขียนชื่ออะไร
สวัสดีครับมหนึ่งทับสองโรงเรียน เซนโยเซฟครับโอ้โหครับผม ครับผมแนะนำตัวไปหนึ่งคนแล้วเราก็ชื่อว่า ชื่อกุ๊บครับมหนึ่งทับสองโรงเรียนเซนโยเซฟอีกรอบนะครับ
ครับ
แล้วก็ X Z เลชื่อว่าแช็คนะครับแต่ อยู่กับผมอยู่ที่แคสเกมทีวีเออก็ดีผมแต่เปลี่ยน skin
โอเคแนะนำตัวจนขาดเลยแค่นี้
ครับผม เอ่อ เหมือนมาเหมือนคลิปนี้มันแนะนำตัวไงไม่รู้อะเออ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า ทำไมมันรู้สึกแหลกๆ เออ มันสงสัยสเปคคอมอยู่แบบนี้มั้งอ๋อโอเค อันนี้ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า คอมแก๊ปกาก โอ้โห โอ้ โอ้ย โอ้ย ไม่ได้กากอะไรหรอก
ทำไว้
ตายซะ อ่า อ่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำพี่ บอกเขาว่าอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ตายซะ เออ
พี่เคทำอะไร
ของตกนะเนี่ย ของตกนะเนี่ย ตกแล้วกูตายนะเนี่ย ร้องทุย ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวก่อนนะ ไปดูหนังโป๊ทุยไม่ใช่ครับ ผมไม่ดูหรอก อ่ะ โอเค เรามาเข้าเรื่อง อู้อู้ทอกไร ทอกเลขไร สองศูนย์เก้าแปดแปดสามหกศูนย์ครับผม ห้องเดิมๆเลยแล้วกัน เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ
ห้องเดิมๆหน้าเดิมๆครับแต่ผมหน้าใหม่
มีคนใหม่มาหนึ่งคนเฉยๆ โอเค
จอยคนครับ
ผมขอเอา อ่ะ
ห้า
โอ พี ที โอเค ถ่าย ถ่าย ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ครับ ถ่ายอยู่สำหรับ ปรับของไม่ตกละ โอเค ใน โอ๊ย ไม่
บ้านของผม
อะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ย อ่ะ โอเค สิ่งแรกของ Minecraft เราก็คือตัดไม้ อุ๊ย มึงอะไรมึงเนี่ย
ตัดไม้ครับ
โอ พี ล่ะแกบ พอ โอเค โอ้ คนเข้ามาเยอะเหลือเกิน
มาตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ตัดแล้วนะ
ไม่เกี่ยว โอ้โห
ตัวใครตัวมันเอา
โอเค
ก่อน
อ่ะ
ผมดาวยาวเรื่องคิดว่าใคร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใครใครอยู่บ้านกับใคร ใครอยู่ใครจะอยู่บ้านกับใครคือของ
เดี๋ยวก่อน เออ ก็ใครจะอยู่บ้านกับใคร ใครจะอยู่ อยู่บ้านกับผมมั่ง
โอ้โห
<laughs> กดหนึ่ง กดหนึ่ง กดหนึ่งครับ กดหนึ่งครับ คนละครั้งนะ
นี่หนึ่งเลย
คนขี้เกียจ ขี้เกียจป่ะ โอ้โห ตกลงอยู่ทุกคน
หนึ่งไม่ขึ้นว่ะ
จบ จบ
นะ
<laughs> อะไร
อยากได้โค้ดไหม
โค้ดอะไร
ตกลงทุกคน
ไม่อยากได้
เออ
อยากได้ True Money เติมเซิร์ฟเวอร์มากกว่า
เออม่วนกูแข่งแพ้เลยอ่ะ
จะสรุปว่าอยู่บ้านด้วยกันทุกคนเลย
ที่นี่
พี่เทพแข่งชนะ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ไม่ให้ เอ้า ไม่ให้อะไรเหรอครับ ตอนนี้คนก็เยอะแยะ เยอะละ กู กูเติมทำไม ขอ โอ พี
อ๋อโอเค
เดี๋ยวก่อนครับ ถ่ายรายการอยู่ครับ โอ้โหไม่ใช่เซิร์ฟนี้จ้ะ
เดี๋ยวก่อน
เออ
โอ้โห
กูก็เติมว่ะ เออ
ก็เติมอ่ะ
เติมมันก็ ขอก่อน เลย ขอ ขอคลิปจบได้ไหม
เออพี่ครับพี่ครับ
จบได้ไหม ฮะ ช่วยช่วยกันขอคลิปจบก่อนได้ไหมครับ ผมจะทำรายการคลิป
เออ
อัดอยู่ไหม เออ ก็ขอประทานโทษที่ใคร ฟังแล้ว ขอก่อน โอ พี โอ้ ถ้ามัน โอ พี กันหมดแล้ว อัด อัดอยู่ต่อต่อ อ่า โอเค เข้าเรื่องกันเลย เดี๋ยวก่อนครับ
เอ้ยพี่แก๊ปพี่แก๊ปผมบอกอะไรให้
อัด อัดอยู่ อัดอยู่
เอา
สงสัย ผม ผมให้หมดแน่
พี่ครับรู้จักรู้จักไหมพี่
โอเค
อ่ะ
วิน เดี๋ยวได้เอง โอเคครับ
ว่าบาง
อ่า
บางอันนะให้เขาดีๆเลย
โอ้ย โทษที ขออภัย
ถ้ามันลงก่อนไง
ไอ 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 พี อ้าว ออกไปแล้วหนึ่ง ไอ พี เซิร์ฟนี้ก็คือไอ้นี่ แต่ว่ายังเป็นแค่โคโลฟรี โคโลจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันที่หน้าเพจ Facebook แล้วกัน เฮ้ย แล้ว โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห มึงอัพเรียบร้อยเลยใช่ไหมเนี่ย แม่ง กู กู กูไม่ได้มาพูดนิดเดียว โอ้โห เออ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เออ แล้วก็หนึ่งก็ยังดี เอ้ย ยา มีประสิทธิภาพ
สี่สิบห้าบาท
ขาดค่าโคโลอีกยิ่งเยอะเลยอ่ะ อีกนิดเดียวละ ไม่ ไม่ถึงครึ่ง อดแดก จบ
เออถ้า
โอเค
ถ้า ถ้างั้นตอนนี้
เดี๋ยวมันก็ไหม้เองแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นน้ำ
ถ้าถ้างั้นตอนนี้
โอเค
ถ้า
มันมาขุดกันใหญ่เลย
ถ้างั้นตอนนี้พี่มีถูกตัว
ตอนนี้ออนไลน์อยู่ ผม ผมครับ บอกว่าอะไร
เดี๋ยว บอกว่า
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 list อ่ะ เดี๋ยวก่อน ห้าคนตันอยู่แค่สิบสอง
ครับบอกว่า
โอ้โห
บอกเลยบอกมาเลยครับ
ผมต้อง ผมต้องเป็นตัวเด่นของคลิปนี้ ก็ได้ ตามตามผมมาตลอดดิ
ได้
แต่ผมว่าตัวเด่นตลอดแหละ
ใช่ ด้วย
โอ้โห
คุณตอนไหนแม่
ครับผม อยู่ในถ้ำ
ตอนไหน ทำเหรอ
จับเล่นด้วยดิ
ตอนไหน
มาดิ บ้านกันเราเออนะ
ตอนบ้าน บ้านเราดิ
บ้านเรา
ห้าไง
โอเคอยู่บ้านด้วยกันนั่นแหละ
หนึ่งจุดห้าจุดสอง โอ้ นึกว่ามีของ
ไม่หรอก
เฮ้ย มึงจะเอายาวๆเลยเหรอ เออ โอเค
ไม่อ่ะยาวยาวสูงๆเลย
ขอบคุณ
รู้บอกมา
เพทีม เพทีม หาแร่ โอเค เออ ช่วยกัน
ด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าภาพมันกระตุกอะ
ยังไม่ประดิษฐ์
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน โอเค ตอนนี้มีกล่องครับหนึ่งกล่อง ไม่รู้ใช้เฮียอะไรทำอะไรได้ กล่องครับมันก็มี เออวาง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสำรองไว้ สำรองไว้ตอนตอนเราอยู่ในถ้ำมันอาจจะไม่มีก็ได้ โอเค
เล่นปลาโคตรลื่นเลยตอนเนี้ย
โห แร่เยอะจริงๆนะเนี่ย ไม่รู้ออกแบบยังไง set home ไม่เซตอะ อุ๊ย อุ๊ย แล้วใครตีกูวะ เข้าครึ่งหลอด โอ้
เออทำอะไร
อ่า ก็ไม่เป็นไร ผมอ่ะ
พี่พี่
โคโลฟรี
พี่ลงมาอยู่ไหนบ้าง
สำหรับใครอยากจะเปิดก็เปิดแบบนี้ได้เลย แต่ว่าแน่นอนว่าแหลกมาก แนะนำให้เปิดของผมได้เลยนะจ๊ะ
ไม่แหลก อ๋อเดี๋ยว
แล้วน่าจะมีคลิปมาสอนนะ ถ้าหาก ถ้าหากคนติดตามเยอะกว่า สามร้อยคน เราจะ เอ่อ สอนเปิดเซิร์ฟ เอ่อ ที่มันไม่แหลกแล้วกัน ที่ผมเคยทำ แต่ว่าใช้ฮามาชิ เปิด No ไอ พี ผมเปิดเป็น แต่ว่ามันเปิด เปิดไม่ได้ Google มันไม่ search อะนะ ก็ขออภัย ไอ้ไก่อีกแล้ว เออ แต่รู้สึกว่ามันตายยากเหลือเกิน โอเค เลเวลหนึ่ง ทำใหม่เลยครับ เดี๋ยวหาของให้ โอเค ใคร ใครจะทำหน้าที่หาอย่างนี้อย่างนี้ก็เอาเลย
อ่าอ่า
แม่ผมอีกแล้ว อ้าว
ไอ้เหี้ยมันเข้าของตัวเองด้วยว่ะ
สักกรรม
แม่ผม
โอ้
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ไป
อุ้ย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 
อะไรเสีย อยากได้รถสามเจ็ดหกสอง
เฮ้ย
เอาปะ
ขุดมาแค่นิดเดียวจะได้ไฟแช็กแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้ครับเดี๋ยวมึงดูตัวละครกูหน่อยนะเว้ยว่าเป็นตัวที่กูเล่น
อ่าฮะ
เออ จะเอาบ้านตกแต่งด้วยไหมหรือว่าจะ
โอเค ได้ละ เรามาสร้างบ้านตรงนี้ดิ อันตรงไหนวะ
มึงเล่นยังไงเนี่ย จะเซิร์ฟเหรอ
อ่า เขียนดิ
เอาจะเอาบ้านยังไงบ้างจะเอาบ้านจะเอาบ้านหรือว่าจะเอาบ้านคนอื่น
จุด หนึ่งแปดเจ็ดจุด หนึ่งสี่สามจุดสองสองหก
ครับที่ไม่ได้ไม่เอาชีวิตรอด
สี่หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งโอเค
แต่ชีวิตรอดห้าปีครับ
เขามึงสร้าง สร้างให้คุณเลยตัวละครอะ
อ่ะ ที พี โอเค
เฮ้ยทำอะไรวะ
เกมคนจอย
เอ้ย ไม่ต้อง เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ R G E S T R H หนึ่ง H หนึ่ง หนึ่งสองสามมา สมัคร สมัครให้เพื่อนเฉยๆ
มาแล้ว ร้อยไหมโอเค
C H A pass อ่า แล้วก็รหัสผ่านที่มึงจะใช้
เราต้องใส่บ้านก่อน
แต่ว่าเซิร์ฟนี้เป็นโคโลฟรีนะจ๊ะ เตือนไว้ง่ายๆ เปลี่ยนพาสแล้ว
เออเดี๋ยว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 
เฮ้ยถ้าโคโลนี่ยังไม่เปลี่ยนเลย
แชมป์พี่แชมป์ แชมป์ พี่แชมป์
โอเคครับ
เออพี่แชมป์เขาบอกอะไรให้อะไร
อุ้ย
ถ้าใครเข้าเซิร์ฟบอกให้มันบอกให้มาในท้องหน่อยมาในท้องหน่อย
มาทางทอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ เขาเขาไม่มี
มาในข้างในท้องอ่ะ มาในกะลีนาท้องอ่ะ
โอเค เขาเขาไม่มา <laughs> อ่ะ โอเค ที พี มาหาอยู่ได้ครับ ไม่รำคาญหรอก แต่ โอ้ เฮ้ย ดิ่งทะลุสะดือโลกเลยเหรอวะเนี่ย มีอยู่ทั้งทั่วทั้งเซิร์ฟอยู่เท่าไหร่วะ